เมฆขลาช็อป รับเติม Genshin Impact ราคาประหยัด ปลอดภัยไม่มี refund ทุกการเติมเงินมีใบเสร็จให้ รับรองหายห่วงเรื่อง refund ร้านเปิด 24 ชั่วโมงนะจ๊ะ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง HookHuukGaming นะครับ ก่อนอื่นขอพูดถึงสปอนเซอร์ก่อนนะครับ แล้วก็จะโปรโมทถึงสิ่งที่กำลังจะแจกในอนาคตด้วยนะ สปอนเซอร์ของผมก็คือร้าน MekkArah Shop นะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวจะมีมาแจกเป็น costume จีนใน live stream ของผมหรือของช่อง HookHuukGaming นะครับก็ทุกคนสามารถเข้ามาร่วมสนุกกันได้ใน live stream นะครับ จะแจกในวันที่ costume จีนออกเลยนะครับ เวลาที่แจกคือประมาณ 2 ทุ่มครึ่งนะครับ ก็ถ้าเอาสะดวกให้เข้าลิงก์ Discord มานะครับ ผมจะแปะลิงก์ Discord ไว้ใน description อยู่แล้วนะครับ เวลามันประกาศหรือผมประกาศเนี่ยนะ ผมสามารถกดแท็กทุกคนแล้วก็ประกาศในห้องที่ทุกคนสามารถเข้าไปอ่านข้อมูลประกาศของผมได้นะครับ มันทำให้มันสะดวกกว่าในการกระจายข่าวสารนะครับ แล้วก็มีการช่วยลง Abyss ให้ด้วยนะครับ อยู่ใน Discord นี้แหละนะครับ ก็ไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรเลย การร่วมสนุกก็ไม่ได้มีค่าใช้จ่ายอะไรเลยเหมือนกันนะครับ นอกจากนี้ถ้าเกิดคุณ capture ว่าคุณ Subscribe ที่ช่อง HookHuukGaming เนี่ย คุณจะได้รับส่วนลดเพิ่มเติมอีก 50 บาทสำหรับการเติมแพ็คเพชร แพ็คใหญ่ 1 แพ็คแล้วก็ 1 ครั้งเท่านั้นนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องสรุปแล้ว Rosaria สายน้ำแข็งเก่งไหม ใช้งานได้ดีจริงไหม และก็จะมีการพูดถึง แล้วก็มีโชว์ gameplay ให้ดูใน Abyss ปัจจุบัน ซึ่งคุณก็จะเห็นมาตั้งแต่ต้นคลิปแล้วนั่นแหละเนาะก็ดูประกอบไปด้วยนะครับ แล้วก็ผมจะพูดทั้งข้อดี แล้วก็ข้อเสียไปในทิศทางเดียวกันเหมือนเดิมนะครับ โอเค พร้อมแล้วไปดูหัวข้อแรกกันเลยฮะสำหรับข้อแรกนะครับคือ Rosaria เนี่ยสามารถเล่นโดยการทำปาร์ตี้แช่แข็ง monster แบบถาวรได้ใน Abyss ปัจจุบันเลยนะครับ แต่มีข้อเสียคือคุณจะต้องมีชงยุนเพื่อเปลี่ยนการโจมตีของคุณเป็นน้ำแข็ง และต้องมีตัวที่แปะสถานะน้ำได้ถี่ๆด้วยนะครับโอเคสำหรับตรงนี้เนี่ยคุณจะเห็นใน gameplay ที่ผมเล่นมานะครับว่ามันใช้งานได้ดีมากๆบวกกับชั้น 2 ที่มันจะเป็นในพวกแก๊งตัวน้ำทั้งหลายแหละอันนี้เนี่ยคุณไม่จำเป็นต้องมีตัวน้ำเลย แต่ว่าในกรณีที่คุณจำเป็นต้องมีตัวน้ำเนี่ยคือในชั้นอื่นๆ ที่ไม่ใช่ไอชั้นที่เป็นแก๊งมอนน้ำนะครับ สุดท้ายก็คุณจำเป็นต้องใช้ตัวน้ำอยู่ดีนะครับ เรื่องการแช่แข็ง monster แบบถาวรเนี่ยคือด้วยความที่พอคุณใส่ชงยุนมาแล้วเนี่ยคุณจะโจมตีเป็นน้ำแข็งพอคุณแปะสถานะน้ำปุ๊บมอนก็จะติดแช่แข็งถาวรเลยนะครับ มันทำให้คุณเล่นง่าย คุณไม่จำเป็นต้องมานั่ง dash หนีมอนหรือว่าแบบเสียเรื่องของจังหวะในการโจมตีไปเพื่อหลบการโจมตี เพราะว่า monster มันแข็งอยู่นั่นเองนะครับ ตรงนี้เลยผมมองว่าเป็นที่จุดเด่นที่ดีมากๆเลยนะครับ แต่ก็นั่นแหละคุณถูกบังคับว่าต้องมีชงยุนกับตัวแปะสถานะน้ำนะครับ หัวข้อที่ 2 ก็คือเป็นตัวละครที่ Auto Attack ไม่จำเป็นต้อง Cancel Animation เลยมันสามารถตีธรรมดารัวๆ ได้แบบ Non Stop Hit ไปเลยนะครับ คุณจะ set macro เมาส์คลิกซ้ายรัวๆ แล้วก็กดปุ่มนั้นยาวไปเลยก็ได้นะครับ แค่สลับมากด E ชงยุน หรือว่าสลับตัวจีนมาลดต้านทานลมอะไรแบบนี้แค่นั้นเองนะครับ มันเล่นง่ายนะครับ มันเล่นง่ายนะครับ แต่ข้อเสียคือถ้าคุณอยากใช้ผลประโยชน์สูงสุดจากมันเนี่ย คุณต้องจัด position มอนให้ดีก่อนที่คุณจะกด ulti ด้วยนะ เพราะไม่งั้นเนี่ยพอ monster มันไปติดสถานะ Frozen หรือติดแช่แข็งในตำแหน่งที่คุณตีมันพร้อม ๆ กันไว้ได้เนี่ย ยับแม่ยับเลยนะครับ เพราะว่าสุดท้ายเนี่ย DPS คุณมันจะตกเพราะว่าคุณโจมตี monster พร้อม ๆ กันหลายตัวได้ไม่ดีเท่าไหร่นะ เพราะว่าวงการโจมตีมันไม่ได้กว้างขนาดนั้น ก็ต้องอาศัยเรื่องของการจัด positioning ให้ดี เพื่อให้ผลประโยชน์ของการที่คุณไปแช่แข็งมอนถาวรไว้เนี่ยกับการโจมตีธรรมดาโดยที่ไม่ต้อง cancel animation เนี่ยมันได้ใช้งานอย่างเต็มประสิทธิภาพจริง ๆ นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นอะไรที่จะต้องฝึกนะครับ ถ้าเกิดคุณไม่ได้ฝึกมาเนี่ยมันก็จะใช้งานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพนั่นเองฮะ หัวข้อที่ 3 ก็คือ เจ๊แกเนี่ยเป็นตัวละครที่ไม่เปลือง stamina ในการเล่นเลยสักนิดเดียวครับ แต่ข้อเสียก็คือเจ๊แกไม่มี burst damage ครับ ไม่เปลือง stamina เพราะว่า1ละคุณตีให้มอนแข็งแล้วถูกไหมครับ ฉะนั้นคุณไม่ต้องหลบการโจมตีแล้วไม่นับไอ้พวกที่มันมีระเบิดไฟตามพื้นที่คุณจะต้องหลบในชั้น 13 ครึ่งล่างอะนะ แต่ตรงนี้เนี่ยมันก็สามารถแก้ไขได้ด้วยโล่หรืออื่นๆ ก็คุณไปเนจเองจากการจัดปาร์ตี้ของคุณละกันนะครับ แต่ไอการที่มัน burst damage ไม่ได้เนี่ยมันมีข้อเสียครับ คือเวลาในกรณีที่คุณต้องการทำ damage ก้อนเพื่อ ตัดหรือฆ่า monster บางตัวก่อนเพื่อความสะดวกสบายในชีวิตคุณเนี่ย คุณทำไม่ได้ครับ เพราะว่าคุณจะต้องค่อยๆ ตีไปเอา damage จากการโจมตีปกติจาก skill E จาก skill Q ซึ่งมันเป็น damage ที่ใช้คำว่าเป็น maintain damage ได้เลยคือมันจะค่อยๆมา มันทำไปเรื่อยๆนะครับ สุดท้ายก็คือมันไม่มีอะไรที่มันแบบ burst 100,000 200,000 ไม่มี แต่ถ้าถามว่าพอเอา DPS มาหารเฉลี่ยกันแล้วเนี่ย ส่วนมากแล้วการเล่นตี้ Frozen โดยที่ monster ติดสถานะน้ำแข็งอยู่เนี่ย มันได้เปรียบครับ เพราะมันค่อนข้างจะคาดเดาได้ง่ายว่าคุณทำ damage ได้ maximum นะครับ แต่ถ้าคุณไปเล่นตี้ burst เนี่ย มันจะมีเรื่องของการ set up การกดจังหวะที่มันทำได้ยากกว่านะครับ ฉะนั้นเนี่ยสุดท้ายแล้วตี้แบบเนี้ยมันเป็นตี้ที่ออกแบบมาเพื่อให้คุณเล่นได้ง่ายทำ damage ได้ดี ถ้าเกิดคุณจัด position monster ได้ดีนะครับ แต่ตัดมอนตัวปัญหาอย่างเช่นมอนที่มีออร่าตามตัวเนี่ย ทิ้งไปเลยทันทีไม่ได้ครับ เพราะว่าคุณไม่สามารถ burst damage เป็นก้อนได้นั่นเองครับ หัวข้อที่ 4 หัวข้อสุดท้ายครับ ตัว Rosaria เนี่ยสามารถเข้าหา monster ได้ง่ายด้วยการใช้ skill E ฉะนั้นยุงก็คือยุงนะครับ แต่ข้อเสียคือ skill E ถ้าเกิดเป็น monster ตัวเล็กๆ คุณจะไปอยู่ข้างหลังมันทันทีครับ หมายความว่าสุดท้ายเนี่ยคุณจะเสียตำแหน่งที่เป็น sweet spot ของคุณไปได้ครับ โอเคผมอธิบายอย่างนี้ การที่กด E เนี่ยพอเป็นยุงเนี่ยมันการันตีแล้วว่าโดยมากเนี่ยมันโดนแน่ๆนะครับบวกกับยุงมันจะมีเคลือบไฟฟ้าที่ตัวมันนะครับ จากที่เป็น buff ของชั้น 11 นะครับ ซึ่งถ้ากดคุณเอาไปใช้ในชั้น 12 ครึ่งบนเนี่ย monster มันจะ มีสถานะไฟฟ้าอยู่ที่ตัวนะครับ น้ำแข็งอ่ะมันสามารถล้างไฟฟ้าได้ดีมากนะครับ สุดท้ายเดี๋ยวมอนมันก็จะแข็งให้คุณตีเองนั่นแหละเนาะ แต่ถ้าเกิดคุณไปใช้ชั้นล่างเนี่ยคุณจะมีการพุ่งข้ามไปด้านหลัง monster ซึ่งสมมติคุณ set position เรียบร้อยแล้วว่าตรงเนี้ยคุณตีโดนตัวหน้า 3 ตัวคุณอยากให้มันตายก่อนเพื่อน หรือว่าเลือดมันเยอะกว่าเพื่อนนะฮะแต่พอคุณกด E คุณไปอยู่ข้างหลังมาแทนจาก position ที่มันล้อมๆคุณอยู่เนี่ยคุณตีโดน 3 ตัวพร้อมกันอาจจะเหลือคือตีโดนแค่ 1 ตัว หรือต้องกด dash หรือเดินไปเพื่อเปลี่ยน position นิดนึงแล้วค่อยตีใหม่เพื่อให้มันโดน 3 ตัวพร้อมกันเหมือนเดิมนะฮะก็มันจะเป็นทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับ ก็ฝึกใช้ดีๆ ดูดีๆ คุณจะพอจับทางได้ครับ เพราะสุดท้ายคุณกด E แล้วเนี่ย คุณจะแว้นหลุด position ที่มันอันตรายหรือเปล่า หรือว่าหลุดไปอยู่ใน position ที่มันอยู่นอกวงของ skill E ของชงยุนอะไรหรือเปล่า ฉะนั้นเนี่ย ตรงนี้คุณก็ต้องระวังด้วยตัวของคุณเองนะครับ แต่โดยรวมแล้วเนี่ย ผมมองว่าใช้งานได้ดีมากๆครับ สรุปอันนี้คือ Rosaria ตี้น้ำแข็งที่ทำ damage เป็นทีม Frozen นะครับ ผมจะไม่พูดถึงทีม Melt เพราะว่าใน Abyss ปัจจุบันทีม Melt ถือว่าใช้งานได้ไม่ดีนะครับ แต่ว่าทีม Frozen เนี่ยใช้งานได้ดีมากๆในชั้นที่ 2 ครึ่งหลังนะครับ เพราะทุกคนรู้อยู่แล้วว่าไอ้พวกมอนน้ำพวกนี้ประสาทแดกมาก แล้วก็จะมีคนมาพูดกันเยอะมากว่า เฮ้ยไม่มีการหวีมันเล่นยาก ไม่มีการหวีมันเล่นยากก็นี่ครับ Rosaria ตี้น้ำแข็งใช้แทนกันได้เลยครับ รูปแบบการเล่นมันจะเปลี่ยนไปก็จริงแต่ว่ามันใช้งานแทนกันได้ครับ แล้วก็ monster ก็ติด Frozen เหมือนกันนะครับ คุณก็เล่นง่ายไม่โดน damage นะครับ เหมือนกันเลย มันเป็นตี้แก้ขัดแทนให้ Rosaria ได้เลยนะครับ ส่วนเวลา เอ้ย แทนให้การยูสิ ส่วนเวลาคุณก็จะเห็นว่าผมลง Abyss จบดาวครบนะครับ โดยที่ Rosaria ของผมเองเนี่ย อัพ talent แค่ 7 7 8 นะครับ หมายความว่ามันจะมี skill E กับ Q ที่มันเลเวลเยอะกว่า 7 เพราะว่ามันมีบวกมา 3 นะครับ จากตัว Constellation ที่ผมเปิดได้มาผมมี 4 5 นะฮะ มันก็เลยทำให้ดูเกินนะครับ แล้วก็ตัวละครเลเวลแค่ 80 ไม่ได้อัพถึง 90 คุณก็จะเห็นว่ามันทำเวลาได้ดีมากๆ โดยที่ห้องแรกเนี่ย ผมทำได้จบที่ 57 วินาที ห้องที่ 2 คือ 1 นาที 20 วินาที และห้องที่ 3 คือ 55 วินาที นี่คือ take เดียวนะครับ ไม่ได้อัดแล้วเลือก take ที่ดีที่สุดมานะ อันนี้คือ take เดียว ถ้าคุณไปเล่นคุณก็จะได้ประมาณนี้เลยครับ ตี้พวกนี้เนี่ยมันเป็นตี้ที่ดีแล้วก็สามารถเล่นในมือถือได้ค่อนข้างโอเคระดับหนึ่งเลย เพราะว่าคุณไม่จำเป็นต้อง dash หลบอะไรเยอะแยะนะครับ แล้วก็ไม่เปลือง stamina เล่นค่อนข้างปลอดภัยนะครับ แล้วก็จัดมอนดีๆเนี่ยคุณก็ตีรวมมอนหลายตัวพร้อมกันนะครับ แล้วก็ไม่ต้องมานั่งฝึก cancel animation ไม่ต้องโดดทุ่มเหมือนเซียว ไม่จำเป็นต้องชาร์จตีและกด space bar เหมือนหูเต่าอะไรเงี้ย คุณตัดเรื่อง cancel animation ทิ้งได้เลย โดยรวมแล้วผมมองว่า Rosaria สายน้ำแข็งเล่นได้ดีแบบดีมากๆเลยนะครับ แล้วก็เล่นง่ายเพราะคุณแค่สแปมแต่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 ตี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 แต่แต่แต่ตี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 ไป แค่นั้นเองนะครับ ส่วนจีนเนี่ยเป็นเหมือนทางเลือกละกันที่มันทำให้คุณสามารถลดต้านทานน้ำแข็งของ monster ได้ในกรณีที่ผมใส่เข้าไปนะครับ สุดท้ายนี้ถ้าเกิดคุณเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์เนี่ยผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ช่วงนี้จะพยายามทำคลิปสรุปแบบสั้นๆ แบบนี้มาให้ดูว่าคนดูจะชอบกันมากขึ้นไหมนะครับ ยังไงชอบหรือไม่ชอบคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ เช่นเฮ้ยอยากให้พี่กลับไปทำคลิปแบบละเอียดละเอียดเหมือนเดิม หรือว่าเฮ้ยพี่ทำแบบนี้แทรกมาด้วยก็ดี ก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ จะได้ทำออกมาแล้วถูกใจคนดูทุกๆ คน แล้วก็ถูกใจแฟนคลับทุกคนด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากนะครับ เราใกล้จะ 5,000 sub แล้วขอบคุณทุกคนมากจริงๆครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย